ว้าวเฮงเฮงรวยรวย ว้าว ว้าว สินเจียยู่อี่ซินนี้ฮวดไช้สุขสันต์วันตรุษจีนครับ
แน็กชาลีโอดปีที่แล้วชงหนักโดนโกงร่วมร้าน บอกเป็นบทเรียนในความใจดี ซานิเข้าพบเจ้าหน้าที่แล้วในฐานะพยานหลังร่วมไลฟ์สดอาหารเสริมกะละแมพัชรศรีติดตามรายละเอียดทั้งหมดนี้ได้ใน Pop News Daily
สวัสดีครับ
สวัสดีค่ะ ต้อนรับคุณผู้ชมเช่นเคยนะคะ เข้าสู่รายการ Pop News Daily ค่ะ อยู่กับเราทั้งสองคนนะคะ Aim Satida แล้วก็คุณอู๋ธีรยุทธนั่นเองค่ะ
ครับวันนี้วันจันทร์อีกแล้วนะฮะ
สดชื่นไหมคุณอู๋พร้อมทำงานหรือยัง
นอนยังไม่หายง่วงเลยดีกว่านะครับแต่ก็ต้องพร้อม
ใช
นะไปดูกันที่ข่าวของหนุ่มคนนี้ฮะแน็กชาลีเขาบอกว่าปีที่แล้วเนี่ย2563นับว่าเป็นปีชงของเขาเลย
่ ปีชงหรือปีชกด้วย
เนื่องจากว่า ปีชกด้วยแล้วก็โดนชกด้วยไม่ใช่อะไร
<laughs> ค่ะ
ที่ไปขึ้นต่อยในรายการหนึ่งแล้วก็แพ้ไปนะฮะอันนี้ไม่นับเขาบอกไม่ได้พูดถึงแต่ว่าที่เรียกว่าชงเนี่ยเป็นเพราะว่าเงินน่ะมันโดนโกงไปด้วยผู้รับเหมาที่จ้างมาทำบ้านก็เหมือนจะชิ่งหนีหาย
อืม ตายแล้ว
และที่สำคัญปีที่แล้วใครที่ดูข่าวยังจำกันได้ไหมที่เขาโดนงูที่เลี้ยงไว้เนี่ยกัดเข้าที่ง่ามขาเรียกว่าใกล้ๆจุดสำคัญจุดยุทธศาสตร์เลยทีเดียวนะฮะ
ค่ะ
หนุ่มแน็กเขาบอกว่างานนี้เนี่ยที่โดนโกงไปนับล้านเหมือนกันเกือบจะล้านละกันนะฮะพอถามว่าเรื่องไปถึงไหนแน็กบอกว่าด้วยความใจดีก็เลยไม่ได้แจ้งความดำเนินคดี
หุย
เขาเป็นคนใจดีมีจิตเมตตาประมาณนั้นนะฮะเจอแบบนี้เขาบอกปล่อยผ่านทุกครั้งเลยนะครับเขาบอกว่าหลังจากนี้เนี่ยอาจจะต้องแบบเอาจริงแล้วก็เรื่องของค่าตัวแบบนี้มันอาจจะเป็นเพราะว่าเขาไม่ได้มีผู้จัดการส่วนตัวด้วยเพราะฉะนั้นเวลาเกิดเรื่องแบบนี้ขึ้นก็เลยไม่มีคนตามเรื่องให้คือตัวเขาเองก็ต้องไปกองถ่ายไงนึกออกไหม
ค่ะ ค่ะ จะให้แน็กมาตามบางทีมันก็แน็กก็คงไม่มีเวลา
หรือว่าเราอาจจะต้องแนะนำแน็กให้รู้จักกับทนายเจมส์ เดี๋ยวมาเจอทนายเจมส์ในข่าวต่อไปแต่ตอนนี้ฟังเสียงแน็กก่อนละกัน
ค่ะ
จริงถ้าใครรู้จักชีวิตผมนะโดนเยอะมากโดนอะไรหลายอย่างตั้งแต่เด็ก ๆ แล้วมันเลยชินไปด้วยก็ได้อะไรเงี้ย ผมโดนโกงบ้านใช่ไหม เฮ้ยผมชินมันชิน อ้าวก็ง่ายๆอ่ะ ผมยังไม่ไปแจ้งความเลยนะนึกออกไหมที่ผมโดนอ่ะผมโดนโกงทำบ้านใช่ไหมเราแบบเรารู้สึกว่าเราแบบเฮ้ยเราสงสารช่างตอนโควิดเราก็จ้างเขามาทำงานกันเยอะๆพอเราโดนโกงบ้านเรารีบเอามอไซค์บิ๊กไบค์ใช่ไหมเราก็เอาไปขายร้านที่แบบเรารู้จัก ก็ยังโดนโกงอีกไม่โกรธหรอกผมว่ามันทุกอย่างเนี้ยเราไปโทษใครไม่ได้เลยนะ มันต้องโทษเราเองอะไรเงี้ยเพราะว่าแบบเราไปจ่ายเขาทำไมทั้งหมดใช่ไหมเราไปอะไรเงี้ยทำไมเราแบบไม่ทำเหมือนคนอื่นที่แบบทำเป็นงวดเป็นงวดอะไรสัญญามันก็มี
ไม่ได้นะ ต้องบอกแน็กงี้คือคนใจดีเนี่ยดีแต่ว่าพอใจดีมากไปแบบเนี้ยคนก็จะเอาเปรียบเรา
ใช่เขาจะเห็นว่าเราใจดีเนี่ยเขาจะทำอะไรกับเราก็ได้แบบนี้เหรอไม่ได้นะครับ
ถูกต้อง ไม่ได้นะ ก็อยากจะให้แน็กไปแจ้งความก่อนเลย
แน็กต้อง อันดับแรกแน็กต้องเลิกสงสารคนอื่นก่อน
ใช่ ค่ะ
ต้องสงสารตัวเองก่อนที่โดนขนาดนี้
ใช่แต่ไม่แน่แน็กเขาอาจจะมีเงินเยอะไง
เอาเหรอ
เหลือเฟือหรือเปล่า
พี่ว่าไม่น่าจะใช่คือถึงเหลือเฟือยังไงก็ไม่ควรโดนเอาเปรียบแบบนี้ก็แล้วกัน
<laughs> ก็ไม่ควร ถูกต้องอ่ะพูดถึงทนายเจมส์มาเลยนะคะ
นะ มา
ข่าวต่อมาเจอกับเขาคนนี้ค่ะ
ครับ
ทนายเจมส์และตกใจมาก เพราะเป็นคนใกล้ตัว
ครับ
เรามากๆเลยนั่นคือพี่ซานีนิพาพรนั่นเองนะคะ ได้โพสต์ผ่านทางไอจีทำเอาเอ็มตกใจบอกว่าพูดถึงว่าอยากเจอได้เจอเลย
อืม ครับ
งานนี้ค่ะไปพร้อมกับทนายเจมส์นะคะ เพราะว่าทางกองบังคับการปราบปรามการกระทำความผิดเกี่ยวกับการคุ้มครองผู้บริโภคเนี่ยได้เรียกพี่ซานีเข้าไปพบเนื่องจากก่อนหน้านี้จำได้ไหมพี่ซานีเขาไปไลฟ์
อืม ใช่
กับพี่กะละแมพัชรศรีนั่นเองนะคะ เรื่องของการรีวิวอาหารเสริม
ครับ
ซึ่งพอมีประเด็นเกี่ยวกับว่ารีวิวอาหารเสริมอวดอ้างสรรพคุณมันสรรพคุณขอโทษค่ะ เกินจริงปุ๊บ ก็เลยต้องโดนเรียกดูหน้าพี่ซานิสิ
ครับ อ่า ไม่ยกกระชับเท่าไหร่เลยนะพี่ช่วงนี้
เขาก็บอกอย่างนี้ว่าส่วนตัวสบายใจเรื่องนี้มาตลอดค่ะ เพราะว่าจริง ๆ แล้วเนี่ยเราเป็นคือเหมือนกับแค่จ้างให้เป็นพิธีกรร่วมไลฟ์สร้างสีสันเฉยๆ คาดว่าเรื่องน่าจะจบวันนี้แล้ว ยืนยันนะคะไม่ได้คล้อยตามเชื่อมโยงกับสินค้า เพราะตัวเราเองไม่ใช่เจ้าของผลิตภัณฑ์ จึงไม่ทราบสรรพคุณสินค้านะคะ แล้วก็ตั้งแต่เกิดเรื่องมาเนี่ยยังไม่มีการพูดคุยกับคุณกาละแมเลย ซึ่งพี่ซันนี่บอกว่าถ้าย้อนไปดูคลิปจริงๆเนี่ยก็จะมีช่วงตกใจเหมือนกันเรื่องสรรพคุณนะคะ อันนี้เรามีแค่การรับส่งต่อไปว่าหรอพี่ เพราะมันเป็นการ brief งาน ไม่ใช่อะไรคือหันไปเจอหน้าเนี่ยของคุณซานิแล้วเราก็ขำเหมือนกันนะคะ
ครับ
brief งานแค่เรื่องโปรโมชั่นกับราคาสินค้าแค่นั้น คิดว่าตัวเองทำหน้าที่ของเราได้ถูกต้องชัดเจน บอกว่าเจอเรื่องครั้งนี้เป็นครั้งแรก หลังจากนี้พี่ซานิบอกว่าจะต้องระมัดระวังมากขึ้นนะ ในการเลือกรับงานค่ะ
ในส่วนตัวเราก็อย่างที่บอกก็คือเราทำแค่เป็นส่วนของการเป็นพิธีกรร่วมมาสร้างสีสันเฉยๆประมาณนี้ค่ะวันนี้ค่ะที่เราได้มาฟังการสอบปากคำอะค่ะก็ทำให้เราเห็นว่าบทสนทนาที่มันเกิดขึ้นเราไม่ได้มีการที่แบบคล้อยตามหรือแบบไปเชื่อมโยงอะไรใดๆด้วยการที่เราเองก็ไม่ใช่เจ้าของผลิตภัณฑ์เราก็ไม่ทราบในสรรพคุณของอยู่แล้วอะค่ะ
เขาเรียกเรามาให้ข้อมูลในฐานะพยานนะครับ ยังไม่ได้เป็นตัวการร่วมหรือผู้สนับสนุนนะครับ
จะมีการสอบเพิ่มเติมไหมพี่เจมส์คะ
ผมคิดว่าไม่น่าจะมีนะเพราะเท่าที่ฟังดูคือประเด็นมันครบหมดทุกอย่างแล้วอ่ะ ไม่มีอะไรที่แบบคือถ้าเกิดมันมีหลาย ๆ คลิปก็อาจจะเป็นไปได้ที่จะเรียกมาสอบเพิ่มในคลิปที่ทางอย.ไม่ได้แจ้งมาใช่ไหมครับอันนี้มีอยู่แค่คลิปเดียวนะครับก็จบลงแค่นี้
ก็เคลียร์ชัดนะว่าพี่ซานีเขาไปในฐานะพยานเท่านั้นก็คือไปถามแหละว่าไลฟ์เมื่อไหร่ยังไงบ้างอะไรอย่างเงี้ยค่ะ
แต่เรื่องนี้เนี่ยผมเชื่อว่าคนดูก็ต้องใช้วิจารณญาณในการรับชมด้วยเพราะว่ามันคงไม่มี
ใช่
ของอะไรที่มันจะวิเศษถึงขั้นรักษาโควิดป้องกันมะเร็งอะไรแบบนี้ได้นะฮะคือมันอาจจะแบบ
ถูกต้องค่ะหาหมอดีที่สุดเอ็มว่านะถ้าเรามีอาการอะไร
นะไม่งั้นนี่ คุณหมอตกงานหมดแล้วนะถ้าเกิดว่ามีของแบบนี้จริงอะนะฮะเพราะฉะนั้นก็ต้องระมัดระวังกันด้วยก็แล้วกันนะครับไปดูกันที่สุดหล่อคนนี้ฮะน้องริววชิรวิทย์นะฮะล่าสุดนี้เพิ่งจะจรดปากกาเซ็นสัญญากับวิก3พระราม4ไปนะครับ
ใช่ ค่ะ หล่อเนาะ
โอ้หล่อ หน้าตาดีมาก
<laughs> ต้องยอมรับเมื่อกี้พี่อู๋เปิดดูรูปแล้วบอกว่าหุยเอมทำไมน้องเขาหล่อขนาดนี้
หู และเวลาที่น้องเขาเซ็ตผมตั้งขึ้นเนี่ยเปิดหน้าคือแบบออร่ามาก
นักกีฬาด้วยนะจ๊ะ
ใช่นะครับคือที่สำคัญตอนนี้เขาบอกว่างานเยอะมากละคร2เรื่องหนังอีก1เรื่องเพราะฉะนั้นตรงนี้ก็ทำให้มีความสับสนในตัว character ที่ต้องทำงานได้เพราะบางทีเนี่ยสัปดาห์หนึ่งมี7วันก็ใช้นะ7วันทำงาน
ถ้ามี8น้องเขาคงใช้8 ดีที่มีแค่ 7 ค่ะ
8ไม่ต้องนอนกันเลยทีเดียวนะอ่ะน้องบอกว่ายังไม่ชินเวลาที่มีคนมาเรียกว่าพระเอกป้ายแดงอ่ะชินไม่ชินยังไงไปฟังเสียงน้องริวกันหน่อยฮะ
เบอร์พี่เบอร์สมมุติ มีเรื่องหนึ่งเอ๊ะริวพูดได้ปะเก็บไว้ก่อนดีกว่า คือเหมือนกับว่าพอริวเล่นกองพี่โดอย่างเงี้ยปรากฏว่าพอ มันบางทีมัน character มันโดดนิดนึงพี่โดก็แบบว่าริว character ดุขึ้นมาบางทีครับผม
ก็จะเบลอๆบ้าง
ครับก็ต้องมีจูนกันบ้าง คือคิว แล้วแต่ week ครับบาง week เขาก็ไม่นัด7 วันเต็มแล้วแต่แบบแล้วแต่เรื่องด้วยครับผมก็มีครับยังไม่คุ้นเลยครับ
ไปไหนมาไหนตอนนี้คนเริ่มเรียก
จริงๆอ่ะ ไม่นะพี่ริวแบบเอาจริงมาสัมภาษณ์วันนี้ยังเขินมากๆเลยอะ ไม่ชินครับไม่ชิน
อีกแป๊บเดียวเดี๋ยวก็ชินนะเพราะว่าน้องคงมีงานละครอย่างต่อเนื่องแล้วคนที่ชื่อวัชรวิทย์คุณหนูหล่อทุกคนเลยนะน้องไบรท์อย่างเงี้ยน้องริว
ครับ ครับ นี่เดี๋ยวพี่ว่าวันนี้เสร็จงานพี่จะไปที่เขตละขอแจ้งเปลี่ยนชื่อเป็นอู๋วชิรวิทย์บ้างเผื่อจะดี
ไม่ได้ไม่ทันละคุณหนู
ไม่ทันนะไปโรงพยาบาลดีกว่าไปอัพหน้าดีกว่านะน่าจะเห็นผลมากกว่านะครับ
ไม่ทัน <laughs> ใช่ วันนี้ก็ครบถ้วนนะคะขอบคุณที่ติดตามรายการของเราเดี๋ยวเจอกันใหม่พรุ่งนี้เช้าเวลาเดิมค่ะวันนี้สวัสดีค่ะ
สวัสดีครับ